สวัสดีครับ คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ และนักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครูปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกท่านครับ กลุ่ม ศูนย์หนึ่ง จะนำเสนอผลการจัดการเรียนรู้ด้านการสอน ซึ่งสมาชิกในกลุ่มที่ได้ผ่านการฝึกประสบการณ์วิชาชีพในครั้งนี้ ได้พยายามเป็นอย่างยิ่งที่จะจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุกให้กับนักเรียนภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ซึ่งบริบทแต่ละโรงเรียนได้จัดรูปแบบต่างๆ เช่น ออนไลน์ On Hand On Demand และ On Site ซึ่งมีลักษณะการจัดการเรียนการสอนที่พัฒนาศักยภาพด้านการคิดการแก้ปัญหา และการนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ เป็นการเรียนการสอนที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้สูงสุด ผู้เรียนสร้างองค์ความรู้และจัดกระบวนการเรียนรู้ด้วยตนเอง และมีส่วนร่วมในการเรียนการสอน ทั้งในด้านการสร้างองค์ความรู้ สร้างปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน ร่วมมือกันมากกว่าการแข่งขัน เรียนรู้ความรับผิดชอบร่วมกัน มีวินัยในการทำงานและการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบ เป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนบูรณาการข้อมูลข่าวสาร หรือสารสนเทศ และหลักการความคิดรวบยอด ผู้สอนเป็นผู้อำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนเป็นผู้ปฏิบัติด้วยตนเอง โดยความรู้เกิดจากประสบการณ์ การสร้างองค์ความรู้ และการสรุปทบทวนของผู้เรียน
โดยสมาชิกนักศึกษาที่ฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู ได้มีบทบาทการสอนในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบเชิงรุก โดยจัดให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้ ใช้กิจกรรมที่สะท้อนความต้องการพัฒนาผู้เรียนและเน้นการนำไปใช้ในชีวิตจริงของผู้เรียน โดยการสร้างบรรยากาศของการมีส่วนร่วม การเจรจาโต้ตอบที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับผู้สอนและเพื่อนร่วมชั้นเรียน ผู้สอนจัดกิจกรรมส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในทุกกิจกรรม กระตุ้นให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จในการเรียนรู้ จัดสภาพการเรียนรู้แบบร่วมมือ ส่งเสริมให้เกิดการร่วมมือในกลุ่มผู้เรียน จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ท้าทาย และให้โอกาสผู้เรียนได้รับวิธีการสอนที่หลากหลาย ผู้สอนวางแผนเกี่ยวกับเวลาในการจัดการสอนอย่างชัดเจน ทั้งในส่วนเนื้อหาและกิจกรรม ผู้สอนต้องใจกว้าง ยอมรับในความสามารถในการแสดงออกและความคิดเห็นของผู้เรียน
การจัดการเรียนรู้เชิงรุก สามารถสร้างให้เกิดขึ้นได้ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน รวมทั้งสามารถใช้ได้กับนักเรียนทุกระดับ ทั้งการเรียนรู้เป็นรายบุคคล การเรียนรู้แบบกลุ่มเล็ก และการเรียนรู้แบบกลุ่มใหญ่ ในครั้งนี้กลุ่ม ศูนย์หนึ่ง มีรูปแบบหรือเทคนิคการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ที่นำไปใช้ในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูที่ผ่านมา ที่จะช่วยให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้เชิงรุกได้ดี ดังนี้ หนึ่ง การเรียนรู้แบบแลกเปลี่ยนความคิด คือการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ให้ผู้เรียนคิดเกี่ยวกับประเด็นที่กำหนดแต่ละคน ประมาณ สองถึงสาม นาที จากนั้นให้แลกเปลี่ยนความคิดกับเพื่อนอีกคน สามถึงห้า นาที และนำเสนอความคิดเห็นต่อผู้เรียนทั้งหมด สอง การเรียนรู้แบบร่วมมือ คือการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ให้ผู้เรียนได้ทำงานร่วมกับผู้อื่น โดยจัดเป็นกลุ่มกลุ่มละ สามถึงหก คน สาม การเรียนรู้แบบทบทวนโดยผู้เรียน คือการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ทบทวนความรู้ และพิจารณาข้อสงสัยต่างๆในการปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้ โดยครูจะคอยช่วยเหลือกรณีที่มีปัญหา สี่ การเรียนรู้แบบใช้เกม คือการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ผู้สอนนำเกมเข้าบูรณาการในการเรียนการสอน ซึ่งใช้ได้ทั้งในขั้นการนำเข้าสู่บทเรียน การสอน การมอบหมายงาน และขั้นการประเมินผล ห้า การเรียนรู้แบบการเขียนบันทึก คือการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ผู้เรียนจดบันทึกเรื่องราวต่างๆที่ได้พบเห็น หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน รวมทั้งเสนอความคิดเพิ่มเติมเกี่ยวกับบันทึกที่เขียน หก การเรียนรู้แบบแผนผังความคิด คือการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ให้ผู้เรียนออกแบบแผนผังความคิด เพื่อนำเสนอความคิดรวบยอด และความเชื่อมโยงกันของกรอบความคิด โดยการใช้เส้นเป็นตัวเชื่อมโยง อาจจะทำเป็นรายบุคคลหรืองานกลุ่ม แล้วนำเสนอผลงานต่อผู้เรียนอื่นๆ จากนั้นเปิดโอกาสให้ผู้เรียนคนอื่นได้ซักถามและแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติม เจ็ด การเรียนรู้ผ่านการทำงาน เป็นการจัดการเรียนการสอนที่ส่งเสริมผู้เรียน ให้เกิดพัฒนาการทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้เนื้อหาสาระ การฝึกปฏิบัติจริง ฝึกฝนทักษะทางสังคม ทักษะชีวิต ทักษะวิชาชีพ การพัฒนาทักษะการคิดขั้นสูง โดยร่วมมือกับแหล่งอาชีพในชุมชน รับผิดชอบการจัดการเรียนการสอนร่วมกัน ตั้งแต่การกำหนดวัตถุประสงค์ การกำหนดเนื้อหากิจกรรม และวิธีการประเมิน แปด การเรียนรู้ผ่านกิจกรรม ยึดหลักการให้ผู้เรียนสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง การเรียนโดยการปฏิบัติจริง และปฏิบัติเพื่อให้เกิดการเรียนรู้และแก้ปัญหาได้ การเรียนรู้ชนิดนี้เองที่มีผู้ตั้งฉายาว่าสอนแต่น้อยให้เรียนมากๆ การเรียนแบบปฏิบัติจริงนั้น ใช้กิจกรรมเป็นหลักในการเรียนการสอน โดยการปฏิบัติจริงในเนื้อหาทุกขั้นตอนของการเรียนรู้ เป็นการเรียนรู้ด้วยตนเอง ทุกคนในกลุ่มเป็นผู้ปฏิบัติ คุณครูเป็นพี่เลี้ยง แต่กิจกรรมที่นำมาใช้นี้ ต้องมีประสิทธิภาพในการเรียนรู้เนื้อหานั้นๆ มีจุดมุ่งหมาย สนุก และน่าสนใจ ไม่ซ้ำซากจนก่อให้เกิดความเบื่อหน่าย ดังนั้นคุณครูจึงเป็นนักออกแบบกิจกรรมมืออาชีพ ที่สามารถมองเห็นภาพกิจกรรมได้ทันที แปด การเรียนรู้ผ่านการแก้ปัญหา เป็นรูปแบบการเรียนที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง และรู้จักการทำงานร่วมกันเป็นทีมของผู้เรียน โดยผู้สอนมีส่วนร่วมน้อยแต่ก็ท้าทายผู้สอนมากที่สุด กระบวนการการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน จะจัดผู้เรียนเป็นกลุ่มย่อยขนาดประมาณ แปดถึงสิบ คน โดยมีครูประจำกลุ่มหนึ่งคน ทำหน้าที่เป็นผู้สนับสนุนการเรียนรู้
จากวิธีการเรียนรู้ทั้งหมดนี้ จะสังเกตได้ว่า เป็นการเรียนรู้ที่เน้นให้ผู้เรียนลงมือทำ คิดวิเคราะห์และร่วมมือกันแก้ไขปัญหา ซึ่งเป็นไปตามเจตนารมณ์ของกระบวนการเรียนรู้แบบเชิงรุก ถ้าประสบความสำเร็จจะทำให้ผู้เรียนสามารถรักษาผลการเรียนรู้ให้อยู่คงทนได้มากและนาน ซึ่งถ้าเราสามารถนำผู้เรียนไปถึงขั้นนั้นได้ จะเป็นการปฏิวัติวงการการศึกษาของไทยเลยทีเดียว เพราะกระบวนการเรียนรู้แบบเชิงรุกนั้น เป็นตัวแปรสำคัญในการเรียนรู้จะไปอยู่ที่ตัวผู้เรียนเป็นหลัก ซึ่งแตกต่างจากการเรียนรู้ที่เคยเป็นมาในอดีต ที่ครูผู้สอนเป็นผู้ถ่ายทอดให้ แต่อย่างไรก็ตามการจะพัฒนาไปถึงขั้นนั้นได้ ผู้เรียนจะต้องมีทักษะและความพร้อมในการเรียนรู้อย่างเหมาะสมในระดับหนึ่ง ซึ่งทักษะพื้นฐาน เช่น การอ่าน การเขียน การคิดคำนวณ และทักษะการใช้ภาษาต่างประเทศ นับเป็นเรื่องที่สำคัญที่ผู้เรียนจะต้องมีความพร้อม เพื่อที่จะก้าวสู่การเรียนรู้แบบเชิงรุกได้โดยสมบูรณ์